สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับวิถีไทยพื้นบ้านนะครับคนบ้านนานะครับ ช่วงนี้ฝนตกดีนะครับพายุเข้า นาข้าวก็ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมได้ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับพอมีน้ำนะครับ ก็แล้งกันมานานนะครับ วันนี้ผมจะพาเลาะป่านะครับอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปหาดูนะครับพืชชนิดหนึ่งนะครับ เป็นพืชที่ ค่อนข้างจะหายากนะครับหายากแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นพืชผักที่ ขึ้นอยู่ตามป่านะครับตามเขานะครับ กับวิถีไทยพื้นบ้านวันนี้นะครับจะพาไป หาดูกลอยนะครับมันกลอยนะครับเดี๋ยว ใครไม่เคยเห็นนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าต้นกลอยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเข้าป่านะครับ เป็นป่าเล็กๆนะครับยังพอมี พืชผัก นะครับผลไม้ยังเหลือ ให้ดูนะครับให้ ลูกหลานดูหรือ บางท่านที่ไม่เคยเห็นนะครับสมัยก่อนนะครับ ปู่ย่าตายายก็ ใช้นำมาประกอบอาหารทานได้ นะครับ ช่วงที่ ปู่กับพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าเคยมีนะครับ แล้งนะครับ ครับแล้งมากนะครับสามปีติดต่อกันนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับผมก็ยังไม่เกิดนะครับ ตอนนั้นพ่อก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ท่านบอกว่า แล้งจริงๆครับสามปีนะครับเคยมีนะครับ ปู่ย่าตายายก็ พากันขึ้นเขานะครับหรือเข้าป่านะครับ เข้าป่าหา หามันกลอยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าต้นกลอยมันเป็นยังไงนะครับ บางท่านยังไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เด็กๆบะทุกวันนี้ก็ไม่รู้จักนะครับเพราะว่าป่า ของเราถูกทำลายนะครับถูกตัดนะครับ ถูกตัดออกนะครับทำเป็น ทำเป็นสวนไร่นะครับปลูกพืชนะครับ พืชผักพวกนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ กลอยนะครับต้นกลอยมันเป็นยังไงกลอยมันมีอยู่สอง สองสองประเภทนะครับคือ อ่าที่ปู่ย่าตายายบอกก็คือ อ่ามีกลอย กลอยอ่าข้าวเหนียว กลอยข้าวเจ้านะครับ กลอยข้าวเหนียวก็จะออกเป็นสีเหลืองนะครับอร่อยครับรสชาติอร่อยมากนะครับ เอามาทำขนมนะครับ กลอยนะครับแล้วก็มี สีขาวนะครับสีขาวเป็น เขาเรียกว่ากลอยข้าวเจ้านะครับ ลูกย่าบอกนะครับสีเหลืองจะเป็นกลอยข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวจะอร่อยนะครับมันจะเหนียวนะครับเนื้อก็จะสีเหลือง ถ้าเป็นกลอยข้าวเจ้าก็จะเป็นสีขาวนะครับ นะครับพืชชนิดนี้นะครับ เราเอามาทานเลยไม่ได้นะครับต้องผ่านกรรมวิธีนี้ ที่ หลายขั้นตอนนะครับเพื่อที่จะ เอา เอาเอาน้ำยางนะครับ เพราะว่ามัน มันมีผลนะครับ ครับมันเป็นพิษนั่นเองนะครับผม กลอยก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับฉีดไล่แมลงได้ด้วยนะครับผม ครับ กลอยข้าวเหนียวนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับกลอยข้าวเจ้าจะเป็นสีขาวนะครับ นะครับการวิธีการทำนะครับก็ต้อง ต้องเป็นผู้รู้นะครับหรือผู้เฒ่าผู้แก่นะครับสมัยก่อน ต้องล้างน้ำนะครับหลายรอบ นะครับล้างให้สะอาดนะครับ ล้างแล้วก็เอาน้ำยางนะครับที่เป็นพิษออกนะครับให้ให้หมดนะครับให้จืด แล้วก็มาทำเป็นขนมโอ้อร่อยมากครับผมชอบมากเลยครับแต่ทุกวันนี้หากินค่อนข้างจะยากนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าป่าไปดูกันนะครับ ว่าต้นกลอยมันเป็นยังไงนะครับ ยังพอมีป่าเหลือนะครับแล้วก็มีต้นไม้โบราณโบราณ นะครับให้เห็นนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ากลอยมันอยู่ตรงไหนนะครับ วิถีไทยพื้นบ้านนะครับคนบ้านนานะครับ โอ้นะครับอันนี้งิ้วหนามนะครับ ยังพอมีเหลือนะครับให้เห็นนะครับ ครับงิ้วหนามนะครับ ต้นใหญ่นะครับตรงนะครับ อันนี้งิ้วหนามนะครับนี่งิ้วหนามนะครับ ต้นงิ้วหนามชนิดนี้นะครับห้ามปีนเล่นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันปีนไม่ได้ครับมีแต่หนามแหลมๆเห็นไหมครับ นี่แหละเขาเรียกงิ้วหนามครับยังพอมีให้เห็นนะครับผม อ่าเจอแล้วครับผม กลอยนะครับ นี่เจอแล้วครับกลอยครับนี่คือต้นกลอยครับ ใบของเขาก็จะออกแบบนี้นะครับเป็น มีอยู่สามแฉกนะครับใบนะครับ ต้นกลอยนะครับเมื่อโตเต็มที่นะครับ หัวเขาก็จะใหญ่นะครับหัวมันเหมือนหัว กระบุกนะครับ ครับ เอาไปทำเป็นอาหารประกอบอาหารทำขนมอร่อยมากครับ เดี๋ยวผมจะ ลองขุดดูนะครับว่ามันหัวมันเป็นยังไงนะครับ นี่ต้นมันไม่ค่อยใหญ่นะครับ ครับเดี๋ยวหัวมันจะ มันจะมีหัวไหมนี่ครับ โอ้หัวยังเล็กๆอยู่เลยครับนี่ มีหัวกลอยนะครับ หัวกลอย ต้นเขาไม่ใหญ่นะครับยังเล็กอยู่ นี่คือคือกลอยนะครับ ครับ ถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้า หาได้นะครับต้องเป็นหัวที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ครับใหญ่กว่านี้ถึงจะเอาไปประกอบอาหารได้นะครับนะครับนี่ใบของเขาครับเป็นอย่างนี้นะครับ เขาเขาไปจะเป็นเครือนะครับ เป็นเครือนะครับแล้วก็จะมีหนามด้วยนะครับจะมีหนามเล็กๆนะครับ ต้นกลอยจะมีหนามนะครับใบเขาจะเป็นสามแฉกนะครับ เดี๋ยวเราไปหาดูอีกครับจะมีหรือเปล่าครับ โอ้เจอแล้วครับโอ้นี่ต้นใหญ่ครับ หัวกลอยเจอแล้วครับโอ้โห นี่ครับใบของเขาครับ กลอยป่า ไม่รู้จะเป็นกลอยข้าวเหนียวหรือกลอยข้าวเจ้านะครับ นี่ครับหัวมันโอ้หัวยัง เล็กๆอยู่เลยครับ นี่ครับหัวชนิดนี้เราก็สะเนี่ยครับหัวมันเล็กๆครับ หัวมันถ้าถ้ามันใหญ่แล้วก็ ก็เท่ากับ เท่ากับจานข้าวเรานะครับหัวมันนะครับที่เอามาประกอบเป็นอาหารอันนี้อันนี้หัวเล็กมันนะครับมันจะแตกออก เราก็สามารถที่จะเอาหัวนี่ครับหัวมันก็จะเอาไปปลูกได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาดูนะครับ นี่ครับหัวกลอยครับผม ครับหัวกลอยนะครับ ครับ ยางของเขาก็จะระคายเคืองกับผิวหนังเราได้นะครับอย่าไปจับมันนะครับ นะครับถ้าหัวถ้าถ้าหัวเขาใหญ่นะครับเขาก็จะ เท่า จานข้าวเราเลยนะครับ บางทีก็ถ้ามันอายุมากมันก็จะใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกนะครับปลูกกลอยครับผม ครับ ผักบ้านๆนะครับ อันนี้จะเป็นกลอยข้าวเหนียวหรือเปล่าไม่รู้ครับ ครับเนื้อมันก็จะเป็นสีขาวกับสีเหลืองนะครับถ้าเป็นสีเหลือง มันจะเป็นกลอยข้าวเหนียวนะครับจะรสชาติจะเหนียวอร่อยมากเลยครับผม ครับเดี๋ยวจะหาที่ปลูกก่อนนะครับ ปลูกกลอยกันดีกว่าครับ พืชผัก ผลไม้หายากแล้วครับทุกวัน ครับป่าเขานะครับไม่ค่อยมีนะครับผม เดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้ก็แล้วกันครับ วันนี้มาปลูกกลอยด้วยครับผมโอ้โหนี่ครับหัวกลอยครับเดี๋ยวจะพอเขาโตเขาใหญ่เขาก็จะขยายนะครับ ปลูกในป่านี้นะครับ ครับแล้วก็ฝังไปเลยครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อนะครับ ได้แล้วครับกลอยหนึ่งต้น เดี๋ยวจะมันก็จะขยายอีกนะครับ ครับถ้าใครได้ทานนะครับ ขนมกลอยนะครับอร่อยมากครับ เดี๋ยวจะมีอีกหรือเปล่าเนาะครับ ทุกวันนี้มัน เอ่อ มันหายากครับไม่ค่อยมีให้เห็น ครับมีน้อยมากนะครับ เจอแล้วครับอีกหนึ่งต้นครับโอ้นี่ครับอันนี้ต้นใหญ่พอสมควร นะครับ นี่ครับผม อันนี้คือเถากลอยนะครับเขาก็จะเลื้อยเป็น เป็นเถานะครับเลื้อยขึ้นไปนะครับผม นี่ครับใบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับใบกลอย กลอยป่านะครับ ดูลักษณะแบบนี้นะครับ กลอยก็จะมีลักษณะพิเศษใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ดูต้นครับใหม่ที่ครับ โอ้มีหัวไหมนี่ ที่ดูก่อน โอ้หัวใหญ่ครับ อืมครับเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมให้ดูนะครับหัวมันจะใหญ่ขนาดไหน มันกลอยครับหัวใหญ่พอสมควร โอ้เกือบเกือบใหญ่ นี่แหละครับ มันก็จะขยายใหญ่ เหมือนมันนั่นแหละครับผม นะครับเหมือนมันนะครับหัวเขา หัวกลอย ครับอร่อยมากครับผม ครับ สมัยเมื่อเด็กๆก็กินนี่แหละครับ แทนขนมขบเคี้ยวครับ ครับ นี่ครับหัวกลอยนะครับผม เผือกกลอยตัวนี้หัวใหญ่นะครับเพราะว่าต้นเขาใหญ่ก็จะเป็นเครือนะครับ เครือเขาก็จะมีหนามนะครับนิดๆนะครับสังเกตง่ายๆ ครับใบเขาก็จะเป็น ใบสามแฉกแบบนี้นะครับ นะครับหัวกลอยนะครับนี่หัวเขาก็จะเป็นแบบนี้ สุดยอดเลยครับนี่เกือบใหญ่แล้วครับนี่โอ้อีกสักปีหน้าขุดมาทำเป็นขนมให้ดูแล้วครับแบบนี้ อืมครับขึ้นตามธรรมชาตินะครับ นี่หัวกลอยนะครับ แบบนี้เราก็สามารถที่จะขุดแล้วไปปลูกขยายได้อีกนะครับผม นี่กลอยนี่จะเป็นกลอย กลอยข้าวเหนียวแล้วมั้งครับ สุดยอดเลยครับ เถือกลอยนะครับ เครือเขาจะยาวนะครับแล้วก็มีหนามนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปหาดูอีกนะครับมีอีกหรือเปล่าเนาะครับ สมัยก่อนเมื่อเรามันแล้งนะครับ เราก็ไปหามันนะครับ มันเทียนนะครับมันเทียนนะครับเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวผม จะพาไปดูขุดมันเทียนนะครับ มันเทียน มันป่านะครับ มาทำอาหารนะครับสมัยก่อนแล้งนะครับแล้งจริงๆครับแล้งสามปีติดต่อกันมีครับ อันนี้พ่อ ปู่นะครับยาเล่าให้ฟังนะครับ ต้องไปหา หาเผือกหากลอยนะครับ จะมีอีกหรือเปล่าเนาะครับผม วิถีไทยพื้นบ้านนะครับคนบ้านนานะครับ พอมีป่านะครับ มีป่าให้เห็นนะครับ นิดๆ ยังพอมีเหลือนะครับ เพราะว่าที่บ้านนะครับก็ จะเก็บนะครับเก็บป่าเอาไว้นะครับเอาไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ ให้ดูนะครับ ทำสวนทำไร่นะครับ ครับผม เข้าป่าป่าป่าผักหวานป่านะครับ เข้าป่าผักหวานแล้วครับตัวนี้ ต้นกลอยนะครับกลอยป่านะครับ เป็นอาหารผักพื้นบ้านของเราเองนะครับ ข้าวกำลังสวยแล้วครับช่วงนี้นะครับ โดนฝนนะครับ แต่ผมไปดูนะครับไปเจอไปต่างอำเภอนะครับไปต่าง จังหวัดก็เห็นบางที่นะครับแล้งมากเลยครับ แล้งมาแล้วก็ข้าวก็ไม่โตนะครับไม่สามารถที่ใส่ปุ๋ยได้นะครับ แต่ตอนนี้ที่ตรงนี้ก็ บ้านป่าแถวนี้ก็ฝนตกนะครับกำลังฝนตกก็ดีครับดีไปครับ จะได้มีข้าวกินนะครับผม ให้ชาวนาได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวไปดูกลอยป่าโอ้เจอแล้วครับอีกต้นหนึ่งครับนี่ไงครับ ครับกลอยนะครับผมนี่ต้นกลอยนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับกลอยป่านะครับผม ใบจะสามแฉกนะครับ ครับคืออยู่ตามป่าครับตามดง ครับวิถีไทยพื้นบ้านครับคนบ้านนานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม จะมีอะไรดีๆนะครับ วิถีบ้านๆนะครับคนบ้านนานะครับก็จะมานำเสนอนะครับเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ